ศาสนาและพระพุทธศาสนาในประเทศไทย ในพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาระบุว่า เมื่อราวพุทธศตวรรษที่สาม หลังจากสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่สาม สมเด็จพระเจ้าอโศกมหาราช โปรดให้ส่งพระสมณะและพระอุตระไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งเชื่อกันว่าคือดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณประเทศไทยและประเทศพม่าในปัจจุบัน ในราวพุทธศตวรรษที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เป็นต้นมา ผู้คนในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มคุ้นเคยกับวัฒนธรรมอินเดีย เช่นการจัดระเบียบสังคมและการปกครองแบบอินเดีย การใช้เหรียญกษาปณ์ การใช้ตราประทับ เทคนิคการใช้อิฐและหินในการก่อสร้างศาสนสถาน รูปแบบตัวอักษรและศาสนา ได้แก่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนา จนกระทั่งชุมชนได้มีพัฒนาการเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมา ซึ่งเรียกกันว่าทวารวดี เจริญรุ่งเรืองอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเป็นศาสนาหลักของชาวทวารวดี ได้พบหลักฐานด้านศิลปกรรมส่วนใหญ่สร้างขึ้นเนื่องในพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ได้แก่ประติมากรรมรูปเคารพและจารึกคาถาเยธัมมาภาษาบาลี ซึ่งพบเป็นจำนวนมาก ภาษาบาลีนั้นเป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ทั้งที่แต่งขึ้นในอินเดียใต้และลังกา อนึ่งในการเขียนคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน และศาสนาพราหมณ์ฮินดูใช้ภาษาสันสกฤต พระพุทธศาสนาในสมัยทวารวดีเผยแผ่มาจากแหล่งต่างๆหลายแห่ง ได้แก่ ลุ่มแม่น้ำกฤษณา โคทาวารี ทางอินเดียใต้ อินเดียภาคตะวันตก อินเดียภาคเหนือ อินเดียภาคตะวันออกเฉียงเหนือและลังกา นอกจากนี้ยังพบหลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงว่าพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานและศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีบทบาทในสังคมของชาวทวารวดีเช่นเดียวกัน แต่ไม่เด่นชัดหรือกว้างขวางเท่ากับพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทดังปรากฏหลักฐานทางโบราณคดี เช่น รูปเคารพของพระไภสัชคุรุ รูปเคารพพระอวโลกิเตศวรที่พบทั้งเมืองศรีเทพ เมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี ส่วนในบริเวณภาคใต้ของประเทศไทยในเวลาประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด พบหลักฐานว่าผู้คนในวัฒนธรรมที่เรียกว่าศรีวิชัย นับถือพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ดังได้พบศาสนสถาน ศาสนวัตถุ เนื่องในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน กระจายอยู่ในพื้นที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท จากที่ราบลุ่มภาคกลางได้เผยแผ่ไปยังแคว้นหริภุญชัย จังหวัดลำพูนในปัจจุบัน หลังจากนั้นพระพุทธศาสนาในดินแดนล้านนาได้ประดิษฐานอย่างมั่นคง และมีศูนย์กลางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ โดยเฉพาะเมื่ออาณาจักรล้านนาได้สถาปนาขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งได้รับพระพุทธศาสนามาจากแหล่งต่างๆ ทั้งจากสุโขทัย เมืองพัน หรือเมืองมอญ และลังกา อาจกล่าวได้ว่าในดินแดนประเทศไทยนับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นต้นมา พระพุทธศาสนาทั้งเถรวาทและมหายานเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาตามลำดับ โดยเฉพาะพระพุทธศาสนาเถรวาทได้ประดิษฐานอย่างมั่นคงเป็นศาสนาหลักของบ้านเมืองสืบเนื่องมา ในสมัยสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงรับพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์โดยทรงนิมนต์พระมหาเถระสังฆราชจากเมืองนครศรีธรรมราช พร้อมกับพระภิกษุในคณะจำนวนมากมายังสุโขทัย ต่อมาภายหลังพระอโนมทัสสีและพระสุมณเถระนำพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์เก่าหรือรามันวงศ์จากนครพันมาเผยแผ่ในกรุงสุโขทัย และในช่วงที่สุโขทัยตกเป็นเมืองขึ้นกรุงศรีอยุธยา พระญาณคัมภีร์เถระนำพระพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์ใหม่มาจากลังกามายังอยุธยาและพิษณุโลก พระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทในสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยังแบ่งออกเป็นฝ่ายคามวาสี คือพระที่อยู่ในเมืองหรือใกล้เมือง และฝ่ายอรัญญวาสี หรือพระป่า นอกจากนี้ยังมีพระสงฆ์ฝ่ายเถรวาทรามัญนิกาย ซึ่งเป็นพระมอญ และพระสงฆ์ฝ่ายมหายาน ทั้งจีนนิกาย และอนัมนิกายด้วย ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง พศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุตนิกายขึ้น คณะสงฆ์ที่มีอยู่เดิมเรียกว่าฝ่ายมหานิกาย ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นยังคงมีบทบาทสำคัญและเจริญรุ่งเรืองควบคู่มากับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในราชสำนักที่มีความเกี่ยวข้องกับพระราชพิธีที่สำคัญของบ้านเมือง พระมหากษัตริยาธิราชเจ้าของชาวไทยทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ในเวลาเดียวกันทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภ์ศาสนาต่างๆ ในพระราชอาณาเขตให้เจริญวัฒนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ และเป็นที่พึ่งของอาณาประชาราษฎร์มาทุกยุคทุกสมัยตราบปัจจุบัน Coachชุมชนขอขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป Coachชุมชน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ